เรามาติดตามประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศล่วงหน้านะครับก็พอสรุปได้ว่าในส่วนของภาคตะวันออกเรายังคงเป็นสภาวะที่ฝนตกตามฤดูกาลโดยอิทธิพลของลมมรสุมนั่นหมายความว่าฝนเหล่านี้จะตกช่วงบ่ายช่วงค่ำตลอดสัปดาห์นี้นะครับและ คาดว่าในช่วงปลายสัปดาห์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งผมจะพยายามติดตามข้อมูลเหล่านี้ ให้กับพี่น้องเกษตรกร ประเด็นนั้น เราก็ยังคงพอที่จะเห็นภาพบางอย่างครับว่าโอกาสของช่วงปลายเดือน มิถุนายนเข้าสู่เดือนกรกฎาคมครึ่งเดือนนั้นมีโอกาสที่จะเกิดสภาวะฝนน้อยลงอันเนื่องมาจากล่องฝนหรือล่องความกดอากาศต่ำลอยตัวขึ้นสู่ทางภาคเหนือนะครับก็ต้องย้ำว่า เป็นการลอยตัวขึ้นไปเมื่อเขาลอยตัวขึ้นไปอยู่ไปทางภาคเหนือเองภาคตะวันออกเราฝนก็จะน้อยลงดังนั้นโอกาสในช่วงของการจัดการดูแลไม้ผลโดยเฉพาะในการป้องกันในการควบคุมโรคนับเป็นเรื่องสำคัญวันนี้เราอยากจะนำเรียนครับว่าในสภาวะที่ฝนตกหนักเหล่านี้เนี่ย เราคงจะต้องหันมาดูในทางเลือกหนึ่งนั่นคือการใช้ชีวภัณฑ์ คำว่าชีวภัณฑ์ก็คือยาเชื้อเป็นสิ่งที่มีชีวิตโดยเฉพาะในส่วนของตัวทางดินก็จะเป็นเชื้อไตรโคเดอร์มาอาเซียนัม ตรงนี้ถ้าเป็นของบริษัทแอปพลายเคมซึ่งเป็นต้นตำรับแห่งยาเชื้อนะครับก็จะมีอัตราความเข้มข้นสูงมากคือ2คูณ10ยกกำลัง8อันนี้ก็หมายความว่ามีปริมาณตัวสปอร์ของเชื้อไตรโคเดอร์มาสูงสุด แล้วก็ได้รับแจ้งนะครับว่าในส่วนของกระบวนการผลิตนั้นบริษัทแอปพลายเคมก็ได้เพิ่มปริมาณเชื้อลงไปอีกโดยในส่วนของเชื้อราเหล่านี้มีความสามารถในการควบคุมเชื้อรา ฟิวซาเรียมไฟทอปธอราคืออยากจะย้ำอย่างนี้ครับว่าไฟทอปธอรานั้นเขาควบคุมได้อยู่แล้วแต่จากการที่มีงานวิจัยนะครับการศึกษาของคณะอาจารย์จากมหาลัยจากในแหล่งต่างๆพบว่าเขายังมีความสามารถในการควบคุมพิเทียมสโกรเทียมไรซอกโทเนียและตัวสำคัญก็คือฟิวซาเรียม ในส่วนของตัวไตรซานหรือไตรโคเดอร์มานี้สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในดินอยู่ในสภาพปกติแม้แต่การทนอุณหภูมิความร้อน ของอากาศก็ยังมีความสามารถคงทนนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำก็คือเราต้องเข้าใจว่าไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาอยู่ในรูปสปอร์แห้ง หมายความว่าเขา นำเอาการเจริญเติบโตจากเส้นใยนะครับแล้วก็มาพักตัวเป็นสปอร์เก็บเอาสปอร์เหล่านั้นมาอยู่ในรูปน็อกเอาไว้โดยสารอาหารบางชนิด และเขาก็จะอยู่ในสภาพเช่นนี้คงทนต่อไปจนกว่าเมื่อได้รับความชื้นได้รับน้ำได้รับอากาศ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะนำเรียนว่าเราจะต้อง ใช้อย่างถูกต้องก็คือ เราจะไม่ไปใช้ร่วมกับสารกำจัดเชื้อราในกลุ่มปัจจัยกลุ่มปุ๋ยกลุ่มธาตุอาหารเราใช้ได้นะครับในส่วนที่2นะครับในช่วงที่เราจะใช้เราไม่ควรที่จะไปแช่น้ำนาน เราควรจะใช้ทันทีไม่ต้องหมักไม่ต้องแช่เรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะว่ากรณีถ้าเราไปแช่น้ำนานเนี่ยเขาก็จะดูดซึมน้ำเข้าไปถ้ากรณีที่เขาแตกตัวมาเป็นเส้นใยมันก็จะกลายเป็นว่าเซลล์เหล่านั้นจะแตกด้วยความอิ่มน้ำ หลายท่านอาจจะสงสัยอ้าวแล้วที่เขาอยู่ในรูปน้ำถ้าเป็นในรูปของหัวเชื้อเขาจะมีสารบางตัวนะครับที่ไปเคลือบแต่ถ้ากรณีที่เป็นในรูปน้ำธรรมดา เชื้อไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะทราบ ประเด็นต่อมาในลักษณะของ การใช้เนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจต่อไปว่าการเจริญเติบโตหรือการทำลายของเชื้อ หมายความว่าเขาจะไปเริ่มเติบโตแข่งขันซึ่งกันและกัน อย่างกรณีถ้าเป็นในส่วนของทางดินก็จะเป็นไตรซานถ้าเป็นในส่วนของทางใบก็จะเป็นลามิน่าหรือท่านอาจจะเลือกตามที่ท่าน เคยใช้ ในส่วนของวิธีการใช้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นเรื่องที่เราอยากจะย้ำว่าการทำลายของกลุ่มจุลินทรีย์หรือไตรซานหรือลามิน่านั้นเขาจะไปแข่งขันการเจริญเติบโตกับเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชเขาจะไปเจริญเติบโตในลำดับที่2แล้วขับสารบางชนิดไปทำลายเชื้อส่วนการเจริญเติบโตที่3นั้นก็เปรียบเสมือนกับการยึดพื้นที่ ในการยึดพื้นที่เขาสามารถที่จะแข่งขันได้เมื่อแข่งขันได้ความดีมากความชั่วไม่มี ทุกอย่างก็จะเข้าสู่สภาวะปกตินี่คือ การทำงานของกลุ่มจุลินทรีย์เหล่านี้ ซึ่งก็ต้องย้ำครับว่าบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยเป็นผู้ที่เริ่มทำการผลิตและศึกษามา จนกระทั่งกลายเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการส่งออกต่างประเทศแล้วก็ยังใช้กันภายในประเทศด้วย คือในประเด็นปัจจุบันเนี่ยจะมีกลุ่มของเชื้อจุลินทรีย์มากมายครับโดยเฉพาะในกลุ่มของตัวไตรโคเดอร์มาหรือจะเป็นเชื้อแบคทีเรียคือบาซิลัสซับทิลิสผมย้ำนะครับว่ากรณีของการที่จะใช้จะมีแค่2รูปแบบเท่านั้นคือรูปแบบที่1เป็นรูปของสปอร์แห้งก็อย่างเช่นของบริษัทแอปไพเคมในอีกรูปแบบที่2ก็คือในลักษณะของเชื้อสดหรือเส้นใยนั่นหมายความว่าพี่น้องเกษตรกรจะต้องซื้อหรือนำเอาหัวเชื้อมา หัวเชื้อนั้นอาจจะเป็นของท่านอาจารย์จิรเดช แล้วก็นำมาผลิต ให้เป็นเส้นใยและเมื่อผลิตเป็นเส้นใยแล้วเราก็จะนำไปใช้ทันที นี่คือหลักการใช้ที่ถูกต้องในกรณีที่อยู่ในรูปอื่นๆนะครับ ที่ท่านสอบถามมาว่าหมอทุเรียนมันอยู่ในรูปนั้นอยู่อย่างนี้ผมขออนุญาต นำเรียนว่า ในหลักทางเทคนิคทางวิชาการมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะ สามารถเอาไปใช้เอาไปทำแบบนั้นเอาไปทำแบบนี้ เรา คงต้องตอบได้แค่นี้ว่าโดยหลักการทาง จุลินทรีย์ เขาไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับกับในเรื่องของการใช้สารเคมีในการควบคุมโรคพืชและก็โดยเฉพาะในส่วนของพืชเศรษฐกิจของเราก็คือทุเรียนเพราะว่าเป็นพืชที่ค่อนข้างจะอ่อนแอต่อการระบาดการทำลายของกลุ่มเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของโรคพืช ประเด็นใน เมื่อวานนี้ เราได้นำเสนอแล้วนะครับว่าในเรื่องของสารเคมีในการป้องกันหรือในการกำจัดโรคพืชเนี่ย ในตอนที่1เราก็เป็นกลุ่มสารเคมีที่ใช้ในส่วนของทางดิน ซึ่งในทางดินนั้นเราก็ต้องเข้าใจครับว่าเป็นภาวะ ที่ เชื้อไปอาศัยอยู่ในดิน อาศัยเข้าไปทำลายระบบรากอาศัยทำลายในส่วนของลำต้นใต้ดิน แต่สำหรับวันนี้จะเป็นประเด็นสาระในเรื่องของการใช้สารเคมีในการป้องกันและกำจัดโรคพืชในส่วนของลำต้น คือเราไล่เป็นลำดับครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ก่อนอื่นเราต้องมาดูประเด็นก่อนครับว่าในส่วนของบริเวณลำต้นนั้นปัจจุบันเนี่ยเรามีเชื้อสาเหตุอะไรบ้าง สาเหตุหลักๆนั่นก็คือเรื่องของเชื้อราไฟทอปธอรา สาเหตุรองลงมาส่วนที่2ก็เป็นในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียม สาเหตุที่3ที่อาจจะเรียกกันรวมๆครับเป็นราสีชมพูจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคอร์ติเซียม แต่ว่า ประเด็นนั้น อาจจะทำให้หลายสวนสับสนครับคือเรื่องของราสีชมพูนั้น ไม่ได้ทำให้โรครุนแรงไม่ได้ทำให้กิ่งเน่าตายฉับพลันนะครับต้องอธิบายตรงนี้ก่อนแค่เป็นลักษณะของ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นการระบาดอย่างช้าๆ เราจะเห็นชัดเจนในพืชที่มีร่มเงาสูงๆอย่างเช่นลองกองอันนี้เราจะพบมาก ดังนั้นในส่วนของเชื้อราเราเข้าใจต่อไปว่าสาเหตุของโรคพืช เมื่อมีเชื้อรา เรารู้จักในกลุ่มของเชื้อราเราจึงจะรู้ว่าเราจะใช้สารเคมีในกลุ่มไหนเข้าไปทำการป้องกันหรือในการกำจัด ถ้าเป็นการป้องกันก็จะเป็นลักษณะของการให้สารเคมีในกลุ่มสัมผัสกลุ่มที่มีอัตราการใช้สารเคมีในอัตราต่ำอันนี้ก็คือหรือกลุ่มจุลินทรีย์คือกลุ่มยาเชื้อหรือ ในกลุ่มของการสร้างภูมิต้านทานนะครับในการทำให้พืชมีภูมิต้านทานด้วยความสมบูรณ์แข็งแรง อย่างเช่นตัว ฟลอคอป AL แต่ว่าในกรณีที่เราจะควบคุมโรคที่เกิดขึ้นในบริเวณลำต้น ประเด็นนั้นผมก็อยากจะนำเรียนให้เห็นภาพว่า ในอดีตที่ผ่านมา พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลหรือผู้ปลูกทุเรียนนั้นมักจะ ใช้คำว่าเราล้างต้น คำว่าล้างต้นนั้นหมายถึงการพ่นใน ป้องกันกำจัดโรคพืชที่อยู่ตามกิ่งตามลำต้น บางครั้งเราก็ใช้สารเคมีในตระกูลของ copper ซึ่งก็จะมี copper oxychloride copper oxide บางครั้งก็จะเป็นกลุ่มใหม่ล่าสุดครับ เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดละลายง่ายก็เป็น copper oxychloride บวกกับ copper hydroxide ทีนี้ประเด็นนั้นต้องเข้าใจครับว่าการป้องกันในลักษณะแบบนี้เป็นการป้องกันในลักษณะ ควบคุมกว้างๆเป็นพื้นฐานควบคุมหลายๆเชื้อ แต่ถ้าในกรณีเฉพาะเจาะจง ในการเฉพาะเจาะจงนั้นเราก็จะมีในกลุ่มของเมทาลักซิล เมทาลักซิลเองก็อาจจะไปบวกกับในส่วนของแมนโคเซป อันนี้คือกลุ่มหนึ่งหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นในกลุ่มของเบนาลักซิล หรืออาจจะเป็นเบนาลักซิลไปบวกกับแมนโคเซปอันนี้เป็นชื่อสามัญ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มฟอสเอทิลอลูมิเนียม ซึ่งในอดีตเรารู้จักในนามการค้าเช่นอาริเอตปัจจุบันมีเกือบทุกบริษัทครับ นั่นก็คือฟอสเอทิลอลูมิเนียม ต่อมาเราก็จะมีกลุ่มต่อมาก็คือในกลุ่มของกรดฟอสฟอริก กรดฟอสฟอริกอย่างเช่น โพลีอาฟอส และในปัจจุบันก็จะมีกลุ่มที่เสริมเข้ามาอีกก็คือ ฟอสโฟนิก อย่างเช่นนิวฟอส และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ตัวฟอสไฟ นะครับอย่างเช่นฟอสลี่600 ในกลุ่มต่างๆเหล่านี้จะเป็นกลุ่มที่มีคุณสมบัติในการที่จะไปควบคุมเชื้อควบคุมการงอกของเชื้อ นอกจากกลุ่มสารเคมีแล้วเราก็ยังมีในกลุ่มของ กลุ่มยาเชื้อคือกลุ่มจุลินทรีย์ซึ่งภายในลำต้นเราก็จะเลือกไตรโคเดอร์มาหรือไตรซานในการใช้อัตราเข้มข้นในการพ่นแผลทาแผล แต่ถ้าเป็นการพ่นภายในทรงพุ่มภายในในการควบคุมโรคทั้งเชื้อราและแบคทีเรียก็จะเป็นบาซิลัสซับทิลิสที่ชื่อการค้าว่ารามิน่า นี่คือกลุ่มสารเคมีที่ใช้ภายในทรงพุ่ม แต่ว่าประเด็นหลักนั้นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจครับในกรณีของการป้องกัน กับการรักษา โรคย่อมมีความแตกต่างกันมีคำพูดที่พี่น้องเกษตรกรได้แจ้งมาว่าหมอทุเรียนทำไม ยาทุกวันเนี่ยมันเสื่อมหรือว่าเชื้อมันดื้อ เราพ่นสารเคมีไปเนี่ยมันควบคุมโรคไม่ได้เลยเดี๋ยวก็กิ่งนู้นก็เน่ากรงนั้นก็แห้งต้นนั้นก็เป็นต้นลำต้นเน่า ผมก็จะถามกลับต่อไปว่าเอาแล้วเราใช้อย่างไรท่านก็ใช้ในอัตรา ที่ได้เป็นคำแนะนำในฉลากเช่นเขาแนะนำให้พ่น300แล้วก็พ่นไปทั้งใบทั้งต้น ทั้งกิ่งอะไรประมาณนี้ จึงอยากจะอธิบายว่า กรณีของอัตราที่เราใช้ในการควบคุมทางใบ กับอัตราที่เราใช้ภายในทรงพุ่มมีความแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างเช่นเราใช้ทางใบ300กรัมหรือ300ซีซีต่อน้ำ200ลิตรเราได้ผล แต่ถ้าเรานำมาใช้ภายในทรงพุ่มหรือใช้ในกิ่งที่เป็นแผลแล้วหรือในกิ่งที่ลำต้นที่มีการระบาดแล้ว เราต้องเพิ่มอัตราเป็น1เท่าตัว จาก300ก็เป็น500หรือเป็น600จึงจะมีผลต่อการควบคุม อันนี้ก็คือในศัพท์ภาษา อย่างพี่น้องชาวสวนบางท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับเราก็นำมาย้ำอีกครั้งหนึ่งเช่นเราพ่นใบ300แต่ถ้าเราจะล้างต้นเราก็ต้องใช้500กรัมหรือ500ซีซีต่อน้ำ200ลิตรเพื่อเพิ่มอัตราความเข้มข้นของสารเคมีขึ้นมา นี่คือประเด็นหนึ่งที่อธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้เห็นภาพแต่ ในความหมายตรงนี้ก็คือการล้างต้นนะครับเช่น เมทาลักซิลก็ครึ่งกิโลฟอสเอทิล ก็ครึ่งกิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตรในกลุ่มของโพลีอาฟอสในส่วนของนิวฟอสในส่วนของฟอสลี่600ก็ต้องเป็น500ซีซีต่อน้ำ200ลิตร อันนั้นคืออัตราที่เราจะนำมาพ่นภายในกิ่งภายในทรงพุ่มหรือลำต้น เพื่อเป็นการป้องกัน ทีนี้ในกลุ่มต่อมา ในลักษณะของการพ่นป้องกันแล้ว เราก็ต้องเข้าใจต่อนะครับว่า กรณีของการป้องกันโรคเนี่ยพี่น้องเกษตรกรบางท่านอาจจะใช้วิธีการ inject เข้าต้น ผมก็นำเรียนอย่างนี้ครับว่าการ inject หรือการฝังสารเคมีเข้าไปในลำต้นในตำแหน่งท่อน้ำ เป็นการรักษาภายใน เนื่องจากบางครั้งการพ่นของเรา การพ่นปัจจัยไปที่ใบก็ไม่สามารถที่จะได้ประสิทธิภาพเต็มที่เพราะฝนตกมีความชื้นสูงฝนก็ชะล้างการพ่นอัตราความเข้มข้นไม่พอดังนั้นเป็นเทคนิคที่เราปฏิบัติกันมากว่า30ปีแล้ว ที่เราใช้สารเคมีในกลุ่มไหนก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มของกรดฟอสฟอริก เช่นโพลีอะฟอสกรดฟอสโฟนิกเช่นนิวฟอสกลุ่มฟอสไฟเช่นฟอสลี่600และ ชื่อการค้าอาจจะมีมากมายแต่ผมก็จะยกตัวอย่างแค่นี้โดยการร่วมกับในกลุ่มของน้ำกลั่น และ ปัจจัยที่เข้าไปกระตุ้นให้เกิดการรักษาแผลได้ดีขึ้นก็คืออะโทนิก เราก็จะใช้สารเคมี1ส่วน1ลิตร น้ำกลั่น1ลิตร ถ้าเป็นหน้าฝนเราก็อาจจะลดลงมาเหลือน้ำกลั่นแค่ครึ่งลิตรแล้วก็ในส่วนของอะโทนิกที่100 ซีซี นั่นคือการปฏิบัติมาแต่ว่าถ้าเป็นในกรณีช่วงฤดูร้อนหรือฤดูแล้งเราจะใช้1ต่อ1ยกเว้นต้นที่มีความเจ็บป่วยรุนแรงเราจะใช้สารเคมี1ส่วนต่อน้ำกลั่น2ส่วน อันนี้ก็คือกรณีเงื่อนไขเพราะต้นที่เจ็บป่วยมาหนักแล้วมีความอ่อนแอเราจะใช้สารเคมี1ส่วนต่อน้ำกลั่น2ส่วน ประเด็นนั้นเป็นการควบคุมโรค ภายใน แต่ก็มีคำถามที่น่าสนใจครับมีพิธีกรบางท่านบอกหมอทุเรียนผมต้องฝังทุกต้นไหม ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าเราคงไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะสนับสนุนในสิ่งที่ ท่าน ต้องการ ที่จะควบคุมโรคเพราะฉะนั้น คำตอบคือเราจะดำเนินการอินเจคภายในต้นเฉพาะต้นที่มีอาการหรือเราคาดว่าทุเรียนหรือต้นนี้เนี่ยมีความเจ็บป่วย เราก็จะดำเนินการเฉพาะต้นเหล่านั้นส่วนต้นที่มีสภาวะใบเป็นปกติเราไม่พบอาการเกิดโรคคำตอบคือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปอินเจคภายในต้น ด้วยเหตุผลคือการประหยัด ส่วนในด้านของต้นที่ไม่ได้อินเจคเราก็ยังคงสามารถที่จะใช้กระบวนการพ่นภายในทรงพุ่มด้วยสารเคมีที่ได้นำเรียนมาแล้วในอัตราเข้มข้น นี่คือ คำตอบที่เราคิดว่าน่าจะเป็น ตรงประเด็นตรงที่ประหยัดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ ทีนี้เราก็มาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งครับ ขั้นตอนตรงนี้ก็คือต้นที่เกิดโรคล่ะ ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าต้นที่เกิดโรคคือต้นที่มีแผลต้นที่มีอาการต้นที่ใบแสดงความเจ็บป่วยถ้าเป็นบางจุดบางกิ่งเล็กๆน้อยๆกิ่งย่อยเราควรสมควรที่จะตัดแต่งออกการตัดทิ้ง เป็นการลด ที่อยู่ของเชื้อ การตัดแต่งเป็นส่วนที่ทำให้โครงสร้างของสวนโปร่ง อัตราการขยายพันธุ์ของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชก็ลดลงการตัดแต่งเหล่านั้นเป็นการทำให้การใช้สารเคมีมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นกระบวนการแรกก็คือการตัดแต่งเอาส่วนที่ เป็นโรคหรือกิ่งออกไปจัดการไปทำลายด้วยวิธีการต่างๆก็แล้วแต่ ส่วนที่สองก็คือกรณีถ้าเป็นกิ่งหลักที่เรา เริ่มพบการระบาดเราก็เข้าสู่กระบวนการ รักษา คือตอนนี้ผ่านการป้องกันมาครับเป็นการกำจัดโรคดังนั้นในการกำจัดโรคที่เป็นตามกิ่งหรือตามลำต้นที่เป็นส่วนใหญ่เนี่ย เราต้องปฏิบัติควบคู่กันไปก็คือการเปิดเปลือกเอาส่วนที่เน่าเสียหายออกแล้วแยกส่วนตรงนี้อย่าให้มันตกในโคนต้น ส่วนที่สองเราก็จะทำการใช้สารเคมี ในการพ่นไปในตำแหน่งที่เกิดโรคด้วยอัตราของสารเคมีที่มีความเข้มข้น และสารเคมีที่เราใช้ก็จะเป็นสารเคมี2กลุ่ม คือกลุ่มหนึ่งไฟทอปธอรา ถ้าเป็นลักษณะแผลเน่าเปื่อยธรรมดา เป็นน้ำเยิ้มเป็นเปลือกเน่าเป็นสีน้ำตาลดำแต่ถ้าในกรณีที่เกิดใต้ท้องกิ่ง และเราพบว่ามีกลุ่มเชื้อราผุดออกมาเป็นดอกเห็ดสีขาวบ้างสีเทาบ้างสีส้มบ้างเป็นกลุ่มดอกเห็ดกลมๆตรงนั้นเป็นการทำลายร่วมกับในส่วนของเชื้อราฟิวซาเรียม เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอาสารเคมีในกลุ่มที่ควบคุมเชื้อราฟิวซาเรียมร่วมเข้าไป ซึ่งสารในกลุ่มเหล่านี้เราก็พอที่จะสรุปให้เป็น ชื่อสามัญง่ายๆนะครับคือสารเคมีในกลุ่มเหล่านี้จะมีชื่ออย่างเช่น เฮกซาโคนาโซนโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนทีบูโคนาโซนหรือจะเป็นในส่วนของสารเคมีในกลุ่มชื่อสามัญอะซอกซิสโซบิน คือกลุ่มพวกนี้อาจจะเช่น ในกลุ่มของไซโปโคนาโซนคือลงท้ายด้วยโซนหรือลงท้ายด้วยบินอย่างเช่นอะซอกซิสโตบิน ไพราโคสโตบินเป็นต้น กลุ่มเหล่านี้เนี่ยเราก็จะนำมาเสริมในกรณีถ้ามีกลุ่มเชื้อราที่ผุดออกมา ประเด็นอยู่ตรงจุดนี้ครับว่าขั้นตอนของการรักษาในตำแหน่งต้นใหญ่ กับเปลือกหรือกิ่งใหญ่ที่อยู่ใต้ท้องกิ่ง เราจำได้นะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดใต้ท้องกิ่งทำไมล่ะก็เพราะว่าใต้ท้องกิ่งเป็นที่ทึบแสงเป็นที่อาหารสะสมอาหารสะสมเหล่านี้เป็นคล้ายๆแบบพลังงานในรูปโปรตีนเพราะว่าเขาจะออกดอกใต้ท้องกิ่งไอ้เชื้อรามันรู้ดีครับมันก็จะไปอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่อาหารสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยจากแสงแดด ดังนั้นขั้นตอนของเราก็คือการเปิดเอาเปลือกส่วนที่เน่าเสียออกเอาไป ไว้ทำลายที่อื่นขั้นตอนที่2ก็ฉีดยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อตัวนี้เป็นสารในกลุ่มคล้ายๆกับตัว ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สมัยก่อนแต่ปัจจุบันเนี่ยเขามีสารโดยเฉพาะอย่างเช่นตัวซิลแมก ขั้นตอนที่3ก็คือการผสมสารเคมีกลุ่มไฟทอปธอรากลุ่มฟิวซาเรียม สารจับใบ หรือสารเสริมประสิทธิภาพในอัตราเข้มข้น แล้วก็สเปรย์หรือพ่นไปในตำแหน่งเปลือกตรงนั้น ในการพ่น เราดำเนินการเปิดเปลือกพ่นครั้งที่1หลังจากนั้นอีก 7-10 วันเราพ่นซ้ำครั้งที่2ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดเปลือกยกเว้นถ้ามันมีอาการลุกลามเราจึงจะเปิดเปลือกเพิ่มขึ้นมาแล้วพ่น และครั้งที่3เราจะเห็นครับว่าในการควบคุมโรคที่กิ่งเนี่ยจะทำ3ครั้งในเวลา1เดือนแผลจะแห้งสนิท ในส่วนของการเปิดเปลือกเราจะทำครั้งที่1ยกเว้นถ้าครั้งที่2มีเชื้อลุกลามก็ทำครั้งที่2หลังจากนั้นเราก็จะไม่เปิดเปลือกอีกแล้วเพื่อให้เปลือกเหล่านั้นมีโอกาสได้รับสารเคมีแล้วก็เชื้อก็จะถูกทำลาย เราก็จะปฏิบัติเช่นนี้ในกรณีถ้าท่านพบแมลงคือมอดเราก็ใช้ในส่วนของกลุ่มสารกำจัดมอดเข้าไปด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราเข้าสู่ขบวนการรักษาหรือการกำจัดโรคที่กิ่ง และลำต้นเพิ่มเติมในตำแหน่งที่มันมีการระบาด ซึ่งหลักการสำคัญที่อยากจะย้ำเกิดตรงประเด็นที่ว่าในการที่เราจะทำการ อินเจคเข้าไปในลำต้นเราก็อาจจะดำเนินการในระยะเวลา 45 วันหรือ 60 วันก็คือประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนเช่นต้นฝนหรือปลายฝน หรือ ต้นฝนกลางฝนและปลายฝนกับในต้นที่เป็นโรคที่มีความรุนแรง อันนั้นก็คือหลักการ ส่วนในด้านของการพ่นแผล ในอัตราสารเคมีเข้มข้นที่ได้อธิบายมาเมื่อสักครู่เราจะปฏิบัติ 2-3 ครั้งภายในระยะเวลา 1 เดือน เพื่อให้ผลของการควบคุมได้ผล มีหลายส่วนครับ ทำไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 2 เดือนหลังจากนั้นมันก็ลุกลามออกมาใหม่ก็มาบอกว่ามันไม่อยู่ ย้ำว่าต้องปฏิบัติให้ได้ 2-3 ครั้งภายในระยะเวลา 1 เดือน ส่วนกรณีที่ 3 ในการพ่นร้างต้นนั้น ความจำเป็นอาจจะมีแค่ในช่วงของต้นฤดูหมายความว่าหลังจากที่เราดำเนินการดูแลตัดแต่งกิ่งปรับปรุงโครงสร้างเรามีความโปร่งมีความโล่งเราก็พ่นและควบคุมโรคภายในหลังจากนั้นเนี่ย ในตลอดฤดูฝนเราก็จะไปทำการป้องกันอีกครั้งหนึ่งตามสภาวะการระบาดของโรคพืชในหลักการทั้งหมดก็จะเป็นดังรายละเอียดที่ได้นำเรียนมาในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้ของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ